อ่ะมาข่าวต่อไปอันนี้เรียกว่าข่าวดีไหมไม่ข่าวดีอ่ะเป็นข่าวที่แบบว่าภัยใกล้ตัวนะคะสำหรับของคุณแอร์
จริง
ภัณฑิลาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปรายการโต๊ะแชร์มหาชนคุณเขาก็เล่าเรื่องเหตุการณ์หนึ่งว่าแต่มันผ่านมานานแล้วนะมันนานมากแล้วแต่มันก็เป็นความทรงจำที่ไม่ดีกับคุณแอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไว้ใจเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ไปอยู่เมืองนอกแล้วไว้ใจอ่าก็ต้องไว้ใจอ่ะเพราะเขาไปคุณแอร์เขาไปกับเพื่อนสนิทนะแล้วก็ไปพักที่ที่หนึ่งแต่ว่าพักที่เดียวกันกับผู้ชายคนสนิทก็แล้วกัน
อืม ค่ะ อืม
คือเหตุการณ์คือว่าเขาก็เล่าว่าเขาไปพักเนี่ยเข้าไปพักเหมือนในห้องเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละห้องแล้วห้องน้ำก็คนละห้องแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดคือเฮ้ยเราใช้ห้องน้ำตัวเองไม่ได้ว่ะ
โอ้
ต้องไปเข้าห้องน้ำของผู้ชายในห้องของเขาอะคุณนึกออกปะ
ย ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเรานะเราก็เอ๊ะเอ๊ะทำไมอะห้องน้ำอยู่ในตัวเอ๊ะใช้ไม่ได้เอาก็นิดนึงอะเราก็กลับไม่ได้คิดอะไรอ่ะได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเธอก็ได้เขาให้เหตุผลว่าเนี่ยแม่บ้านทำความสะอาดมันคิดราคาแพงเอาก็เลยให้ทำความสะอาดเฉพาะห้องเขา
อืม ค่ะ
ห้องรับรองแขกเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้คิดอะไรหรอกคราวนี้จากนางเอะแล้วกับเพื่อนสาวของนางปุ๊บก็เลยแบบเฮ้ยจะทำยังไงดีสรุปแล้วนางก็เอ๊ะเอ๊ะหรือจะมีกล้องหรือเปล่า
อืม โอ้
อ่า
ย
ก็ยังไม่ปักใจเชื่อสรุปนางไปเข้าห้องผู้ชายจริงๆเข้าห้องน้ำนะเสร็จแล้วปุ๊บก็รู้สึกว่าหากล้องจ้า
อืม ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจอไหมเจอแหละ
นั่นไง เจอเห็นไหม
เออเจอปุ๊บเนี่ยนางก็เลยแบบว่า
เห็นไหม
อ่าเหมือนรู้ตัวแล้ว
ค่ะ
แต่พอ เรียกว่าไงอ่ะเหมือนแบบเหมือนเหมือนเขาจับโปะได้แล้วว่าเราเจอกล้องอ่ะคุณรู้ป่ะแล้วเขากำลังแอบดูกล้องอยู่แล้วมันก็มีเหมือนกล้องมันขุกกิกกุกกิกอย่างเงี้ยก็รู้ได้ว่ามัน
อืม อืม
เฮ้ยเหยื่อรู้ตัวแล้วว่าอ่าก็มีการตะโกนออกมาจากอีกห้องหนึ่งว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะอะไรนู่นนี่นะ
อืม อืม
ก็เป็นความทรงจำของนางว่าเฮ้ยเนี่ย สิ่งที่เราไว้ใจนะ
จริง
มัน
ร้ายที่สุด
มันมันแบบมันคาดคิดไม่ได้อะว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตนางแล้วเขาก็ไปกับเพื่อนเขารู้สึกกลัวมากเฮ้ยถ้าเป็นเราอะแล้วเราอยู่ในต่างถิ่นซึ่งไม่ใช่เมืองไทยแล้วใครจะช่วยเราแล้วถ้าเกิดเกิดไม่ดีอะไรก็ตามซึ่งมันเป็นพื้นที่ของเขาอะ
อืม
ซึ่งอยู่ในห้องนั้นน่ะถ้าเกิดสมมติเราออกมาไม่ได้ถ้าเกิดเกิดการทำร้ายร่างกายมันคิดได้หลายๆอย่างถูกไหมคุณผู้ชมมันก็ทำให้เขารู้สึกแบบสะเทือนใจว่าสิ่งนี้คุณไม่ควรไว้ใจใคร
อืม ใช่
มากที่สุด
จริงอันนี้คือเรื่องจริง
ก็คือคนใกล้ตัว <laughs> นะ
แม้แต่ตัวเองยังไว้ใจตัวเองไม่ได้เลยคุณผู้ชมนะฮะ
เออ
เราจะไปไว้ใจคนอื่นได้อย่างไรนะเพื่อนก็คือเพื่อน
นั่นไง
คำว่าเพื่อนก็คือเพื่อน
เพื่อน
คนรู้จักก็คือคนรู้จัก เขาไม่ใช่ชีวิตเรา เขาไม่แคร์ในความรู้สึกเราด้วยซ้ำ
ใช่
อันนี้ถึงต้องบอกว่าระมัดระวัง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีตำรวจนะ ตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็มีการตรวจจับในส่วนของพวกถ่ายคลิปพวกนี้ด้วย
ใช
มีมัน่มีแพร่ระบาดไปในกลุ่มไลน์นะคุณผู้ชม หรือว่าเปิดกลุ่ม วี ไอพี เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เก็บค่าสมัครรายเดือนเนี่ย บรรดา งานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันมีพวกมิจฉาชีพมันแฝงเข้ามาแบบนี้ด้วยเหมือนกันคล้ายๆน้องแอร์อย่างเงี้ย
ใช่
แต่ด้วยความที่น้องแอร์อาจจะเป็นแบบเหมือนประสบการณ์
มาเล่าสู่กันฟังว่าแบบเราไม่ควรไว้ใจใครนะซึ่งมันก็ทำให้เราเอะเนาะเอะตั้งแต่ว่าให้ย้ายห้องเปลี่ยนห้องไปเข้าห้องน้ำของเขาแล้วเฮ้ยเขาก็เอะถูกต้องแล้วก็หาบ้างอืมถ้าหาไม่เจอละกล้องอะสมมติถ้าหากล้องไม่เจอแล้วคุณผู้ชมแล้วก็เกิดการเปลี่ยนเปิดโป๊อะไรกันขึ้นมานี่ก็คือเขาก็ได้คลิปไปเลยนะแต่ถามว่าเขาได้คลิปไหมก็มีนิดนึงแต่ก็รู้ตัวก่อนไงแต่อาจจะเป็นชุดที่มันก็ไม่เหมาะสมที่จะให้คนอื่นดูหรอกอาจจะไม่ได้โป๊มากแต่เขาก็ไม่ได้อยากให้ใครเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็บอกกล่าวกันว่าอย่าไปที่ไหนก็ตามอย่าไว้ใจใครที่เรารู้สึกแบบมันไว้ใจไม่ได้อะหรืออาจจะแบบ
อย่างหนึ่งเอ อ อื ม ใช่ อืม อืม ค่ะ อืม
อืมยังไงล่ะก็ลำบากอะยังไงดีอะ
ขอแนะนำขอแนะนำทริคนิดหนึ่ง
เออที่ยังไงดีอะ
เวลาไปทุกสถานที่คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นห้างโรงแรมหรือใดๆก็แล้วแต่เราต้องมีวิธีการในการสอดส่องในส่วนของกล้องว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างอันดับแรกเงยหน้าขึ้นไปก่อนว่ามีกล้องไหมนะฮะดูว่าดวงไฟเนี่ยมันตกลงมาหรือว่าไฟในห้องน้ำเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไรเพราะปัจจุบันนี้หลอดไฟมันซ่อนกล้องได้แล้ว
เออ อืม
มันเป็นหลอดไฟที่ใส่บันทึกกล้องวงจรปิดไว้แล้วด้วยหรือสามารถใส่ซิมการ์ดเข้าไปได้อันนี้อันดับแรกน่ากลัวรวมไปถึงค่ะเข้าห้องน้ำนะคุณผู้ชมพยายามเตะถังขยะให้ดูว่าถังขยะเนี่ยมันไม่มีกล้องติดอยู่เพราะมันชอบเอาถังเออเอากล้องเล็กๆกล้องกระดุมเนี่ยติดอยู่ตามถังขยะไอตัวเหยียบเหยียบ
อ้าวเหรอ
ตัวเหยียบกับตัวฝาถังอ่ะมันจะซ่อนไว้แบบนี้ก็ระมัดระวังด้วยรวมไปถึงคุณผู้ชมบรรดารูต่างๆเนี่ยนะบางทีมันซ่อนกล้องไว้แล้วมันปิดด้วยกระดาษทิชชู่บ้างบังตาเราบ้างเงี้ยไอตัวกล่องกระดาษทิชชู่เนี่ยแหละตัวดี
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อ
ระวัง
เราควรเข้าห้องไปปุ๊บเอากล่องกระดาษทิชชู่ไว้ในตู้ก่อนเลย
มันซ่อน มันไม่ได้ไงเพราะมันล็อกไว้อยู่แล้วล็อกกับผนังแล้ว
ได้ไหม
ในห้างเนี้ย
มันเคลื่อนไม่ได้ใช่ไหม
มันจะเคลื่อนไม่ได้มันจะซ่อนไว้
ยากอีก
แต่สิ่งหนึ่งอันนี้เขาบอกว่าทริคอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม
ยังไง ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในห้องเนี้ยมีที่ฉีดก้น
เออเออ
เอาน้ำเนี่ย สาดไปทั้งทั้งห้องเลย สัญญาณมันขาดเลยนะสัญญาณกล้องวงจรปิดเนี่ยขาดทันทีจริงอันนี้คือเรื่องจริงฉีดไปเลยค่ะมันอยู่จุดไหนเนี่ยน้ำมันกระเด็นใส่กล้องแน่นอน
จริงไหมเนี่ย
แต่ต้องระมัดระวังกัน
ต้องลองอ่ะเออต้องลองแล้วต้องลองแล้วเออ
ใช่ต้องลองคุณผู้ชมอันดับแรกคือสอดส่องแหละดีที่สุดนะ
ใช่ก็เรามาระวังสถานที่ที่จะไปในแต่ละที่ก็แล้วกันนะคะก็
อืม
ฝากไว้ด้วยในเรื่องของลักษณะการซ่อนกล้องแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ